สวัสดีครับ วันนี้อยู่กับเกม Roblox กันอีกแล้วนะครับ วันนี้อยู่กับด่าน Escape the Hunter นะครับ ก็มาดูกันว่าเกมมันจะเป็นยังไง เราไปดูกันดีกว่าครับทุกคน Let's go ครับ อุ้ย นี่คืออะไรอะมาครับ เราไม่ต้องซ้อมเราก็ชนะได้มาฮะทุกคน เป้าหมายคือเข้าชัยชนะให้ได้ครับ แต่จะเข้าได้ไหมอีกเรื่องนึงเอ้ย นี่คือ อันนี้คืออะไรในมือคืออะไรอะเป็นเหมือนจุด save งี้เหรอ เฮ้ย วางแล้วไงต่อ อ๋อ มันเป็นจุด spawn อ๋อ เป็นจุดเกิดใหม่อย่างนั้นเหรอ โอเค let's go ครับ go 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 อุ้ยอ๋อ ไอ้ที่เป็นเรืองๆไอ้ที่มันเรืองแสงคือเลือดไหล โอ้ อ๋อ ที่มันเป็นแบบจุดเรืองแสงคือมันทำให้เราเลือดไหลได้ โอ้โห ทุกคน โอ้ก็ ก็ไม่อยากจะพูดว่ามันไม่ยากเท่าไหร่นะ เพราะว่าเดี๋ยวตายอะโอ้ เพิ่งไม่ถึงไหน ตายซะแล้ว อะไรวะ โห ดูดิ คนนี้คือคนช่ำแล้วนะทุกคน ดูจากฝีมือแล้ว น่าจะคนช่ำ ไปไปอุ้ยใกล้จะถึงจุดยอดเก่งอะเก่งมาก เรียบร้อยครับ ได้เงิน อุ้ยได้ดาบมาล่า hunter ปะเราไม่ต้องขึ้นเส้นชัยเราก็รู้สึกชนะแล้วโอ้ย อุ้ย hunter คือไม่เอาอะไรแล้วโหดูดิทุกคนเขามีความผิวกันมากเลยอะเก่งอะ อุ้ยพูดไม่ทันขาดคำ เรียบร้อยนักวิ่งชนะ เราจะลองไปฝึกกันอีกรอบหนึ่งกันดีกว่า ผมอยากรู้ว่าไอเนี่ยคืออะไรอะ อ๋อทำไมมันกระโดดขึ้นได้อะอ๋อเฮ้ยนี่คือด่านใหม่ปะเดี๋ยวนะ เดี๋ยวนะ ใช่ฉันหรือเปล่า อ๋อไม่ใช่ตกใจ ไปเดี๋ยวเราจะลองไกลๆแล้วค่อยไป spawn ใหม่ อุ้ย อุ้ย อุ้ยกด spawn ไม่ตรงนี้เลย ร้อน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  อุ้ย ดูถือว่าไอ้ฮึบฮึบ โอ้โห โอ้โห ผมแทบมองไม่เห็นเลย เรียบร้อยมาแล้วมาแล้วมาแล้ว โอเค อันนี้ขึ้นยังไงต่อขึ้นไม่ได้อะอ๋อโอเค นี่ เฮ้ยโอ้โหโอ้โหโอ้โหได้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 ถือว่าเราพิ้วอยู่พิ้วอยู่พิ้วอยู่ไปได้ไปได้ไปได้ อันนี้คืออะไรโอเคไป let's go ไปโอ้โหแล้วมันขึ้นไงอ่ะอ๋อนี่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 ทางขึ้นไปครับ ไปครับ ไปครับอุ้ยมีคนร่วง เรียบร้อยเราได้เงินแล้ว อึ๊บ โอ๊ยโอ้โหนิดเดียวนี่ไม่ได้ไม่ได้ ดูดิ อ้าวกำลังจะชมว่าเก่งเลยทุกคนตอนนี้โอ้แล้วด่านยากกว่าเมื่อกี้จะรอดหรอจริงแค่ด่านเมื่อกี้ยังไม่รอดเลยนะ <laughs> โอเคแล้วเราก็รอแล้วก็วางโอเค สวยสวย สวยสวย อุ้ยฮึบฮึบ เรียบร้อยเอ้ยอันนี้แหละทำไง อุ้ยไม่รู้กู กูโอ้โอ้ ขึ้นยังไงอ่ะไปทางนี้แบบนี้น่าจะง่ายกว่านะทุกคน นี่แหละเนี่ยแหละเนี่ยแหละต้องห้ามพูดถ้าพูดแล้วมันจะทำไม่ได้พูดได้แต่ต้องถึงก่อน <laughs> โอเคโอเคโอเคอุ้ย อุ้ยโดนอีกแล้ว ปึ๊บปึ๊บเดี๋ยวต้องรอต้องรอก่อนต้องไปทีละขั้นอ่า ต้องรอก่อน อืม อุ้ยอุ้ยเกือบจะตายแล้วจะตายแล้ว เฮ้ย ทุกคน เชี่ยเมื่อกี้มันจะถึงอยู่แล้วไม่น่าดีใจเก้อเลยเมื่อกี้จะถึงอยู่แล้วอ่ะ นิดเดียวเองอุ้ย hunter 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 อุ้ย hunter hunter อย่าอย่าขอร้องขอร้องขอชนะเหอะเมื่อกี้แม่ง โอ้ย เมื่อกี้เราประมาทไปหน่อยอะตรงจังหวะสุดท้ายมันมีบันไดมันจะชนะอยู่แล้วอะ โอ้แย่ว่ะ ไป let's go อุ้ยมีเชียร์นักล่ามี sniper นักล่ามี sniper นักล่ามี sniper เราจะเขาเรียกว่าตามเพื่อนไปนะครับทุกคน ตามเพื่อนไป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  โอ้โหโอ้โห โอ้โหโอ้โหเฮ้ย มันโยกอะไรขนาดนั้นนะ เฮ้ย กูเล่นอะไรของกู <sighs> Let's go แต่อันนี้ค่อนข้างง่ายอยู่นะ เกิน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 กดวางก่อนเลยฮึบ ฮึบฮึบโอ้โหไอ้ต้องช้ำนิดนึงช้ำนิดนึง ช้ำนิดนึงช้ำนิดนึง เอ้า เอ้ากำลังเล่นเลยโอ้โหเฮ้ยพอกำลังจริงจังนักล่าตายเฉย อย่าผ่านจุดนี้ไปให้ได้ก่อนได้ว่าก่อน เฮ้ย เอ้าเมื่อกี้ไม่โดนไม่ใช่หรอไม่โดนอ่ะจะบ้า อุ้ย เฮ้ยโดนอีกแล้วเฮ้ยเมื่อกี้ผมว่ามันไม่โดนอ่ะทำไมตายอ่ะ บ่งบอกได้เลยว่าเกมนี้เล่นน้อยคอยนานไม่มันไม่ใช่เกมหรอกผมเนี่ยละกากเองครับ ตอนนี้อย่าบอกนะว่า Hunter ไม่มีอ่ะ Hunter ไม่มีหรออ่ะครับผมจบไปแล้วอีกหนึ่งเกมนะครับทุกคนไปยิ่งเล่นยิ่ง advance ขึ้นเรื่อยๆนะครับเนี่ยโอเคครับผมขอละตอนนี้ผมจะจริงๆละผมจะจริงจังจริงๆละมาจริงจังได้แค่ไหนถามตัวเองก่อน เฮ้ยตกใจนึกว่าร่วง โอเค ตอนนี้เราต้องแบบ อุ้ยเกือบแล้วมึง เกือบแล้วมึงเกือบแล้วมึง โอ้ ฮึบฮึบต้องหลบต้องอันนี้ต้องหลบต้องหลบดีๆฮึบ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 อุ้ยอุ้ยนิดเดียว โอ้โหเฮ้ย เราถึงเส้นชัยแล้วทุกคน ต้องโฟกัสกันต้องโฟกัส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 เฮ้ย เฮ้ย เป็นไปไม่ได้ เฮ้ย เฮ้ยด่านสุดท้าย เราได้แชมป์สักที
Revenge will be mine.
เฮ้ย ในสุดเราก็ได้ดาบมา เอามา ฉันจะฟันแกไอ้นักล่า แกไม่รอดแน่ คราวนี้แหละ ถึงเวลาเอาคืนนักล่าแล้วอึ๊บอึ๊บอึ๊บนี่ ฟัน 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 วันนี้นักล่า วันนี้ วันนี้นักล่า แก อุ๊ย ถือว่าเราประสบความสำเร็จเราได้ชัยชนะแล้ว ดูส่งไม่ได้ เออโอเคครับ เป็นยังไงกันบ้างครับ กับหนีจากนักล่าหรือ Escape the Hunter นะครับ หวังว่าเพื่อนๆจะชอบด่านนี้กันนะครับ คลิปต่อไปเนี่ยจะเป็นอะไรก็ฝากกดไลค์กด Subscribe ให้กับช่องนี้เพื่อเป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับ ครั้งหน้าจะเป็นเกมอะไร จะเล่นเกม Horror หรือว่าจะเล่นเกม Roblox ด่านอะไรก็ไว้ติดตามชมกันนะครับทุกคน วันนี้ก็ขอตัวลาไปก่อน สวัสดีครับ บ๊ายบาย